สวัสดีครับพี่น้องชาวบาวครับ ครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะมาตัดไม้ไผ่สีสุกนะครับ หรือไม้ไผ่ใหญ่นะครับ บ้านผมทั้งอีสานทั้งอุบลนะครับ เอิ้นไม้ไผ่สีสุกนะครับ ที่ผมหมายตาไว้นะครับก็ก็จะมีลำนี้นะครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมนี่ครับลำนี้ ผมจะตัดเงาเลยนะครับ ตัดเงากับความหมายตัดช่วงโคนเลยนะครับพี่ๆน้องๆอยู่ซื่อนี้นะครับ อยู่ซื่อนี้นะครับพี่ๆน้องๆนี่ครับ
โอ้ย
อยู่ซื่อนี้นะครับ ที่ผมจะตัดนะครับ ผมกับชุดนี้นะครับ อ่าก็จะว่าสิเอาไปให้อาจารย์ชัดนะครับ อาจารย์ชัดวัดป่าใหญ่นะครับ อ่าเพิ่นฝากมานะครับ ว่าอยากได้ไม้ไผ่สีสุกขนาดสามเมตรนะครับ ช่วงโค่นนะครับ เพิ่นจะเอาไปเฮ็ดว่าวใหญ่นะครับ ครับตัวนี้ก็ว่าจะเอาไปฝากปู่ชัดนะครับ อยู่วัดป่าใหญ่นะครับอ่ะผมสันนิษฐานว่ามันน่าจะได้นะครับ เพราะว่ามึงจากพื้นเพลงมันนะครับพื้นเพลงไม้ไผ่เป็นไม้ไผ่ที่แก่นะครับ แล้วก็ผิวบ่ค่อยเสียดสีกัน คือจังจังสีนะครับอ่ะถ้าแล้วกันถ้าเริ่มกันแล้ว มารับชมครับ วิธีการตัดไม้ไผ่นะครับ ให้ตัดช่วงล่างนะครับ สมมุติลำมันโค้งไปจั่งซี้ให้เราตัดช่วงล่างนะครับ ถ้าเรามาตัดลำมันเป็นจั่งซี้เรามาตัดช่วงข้างบนนะครับ ไม้มันจะฉีกนะครับ มันอันตรายต่อเรานะครับ ให้ตัดช่วงข้างล่างนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ พอดีสันดวนหลุดนะครับ ลองมือครับ เอาไหมครับ ถ้าอยากให้ดีก็เอาเลื่อยเครื่องนะครับ มาตัดมันจะง่ายแห้งนะครับถ้าเป็นเลื่อยเครื่องถ้าเรามีนะครับ นี่ครับ เห็นบ่พี่ๆน้องๆนี่ครับ อ่าสู้ไหมพี่ๆน้องๆมึงเนี่ย นี่ครับ ตัดเข้าข้างล่างก่อนนะครับบาดนี้เราค่อยมาสับข้างข้างข้างบนนะครับนี่ เราค่อยมาไล่แบบนี้นะครับ ครับ ไม่จะจะบ่ฉีกนะครับ ไม้ไผ่จังจะบ่ฉีกนะครับท่านผู้ชม ถ้าเฮามาตัดข้างบนแบบนี้ปุ๊บข้างล่างมันจะฉีกเลยครับข้างล่างจะแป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 ะมาเลยนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้ก็จะตัดง่ายเนี่ยเพราะว่าไม้ไผ่มันอยู่ข้างนอกนะครับเพิ่นทำความสะอาดกอมันไว้เรื่อยๆนะครับผมก็จะตัดง่ายเนี่ยนะครับ ชุดนี้นะครับ จะตัดง่ายเนี่ยจักหน่อยนะครับท่านผู้ชม ครับ วันก็บ่ค่อยอันนี้ปานใด วันก็จอบได้จะรุดครับ สลับไปนำ นี่ครับกว่าจะได้แต่ละลำนี่บ่บ่แม่นง่ายเด้อครับพี่ๆน้องๆครับ กว่าสิได้แต่ละลำนี่มันบ่แม่นเรื่องง่ายเด้อครับท่านผู้ชม รุดแล้วครับ เบิ่งนะครับ ถ้ามีสองคนมันก็จะเอาลงง่ายเนี่ยนะครับพี่ๆน้องๆ เดี๋ยวผมทำความสะอาด เดี๋ยวผมจะตัดช่วง ช่วงงามันนะครับ